กลับมาเจอกันทุกวันเสาร์นะครับกับช่วง ZicKarr News นะครับที่เราจะมาอัปเดตข่าวข่าวความเป็นไปของเกม mmorpg ในบ้านเรากันนะครับผมและก็เหมือนเดิมนะครับสัปดาห์นี้เราจะมีอ่านคอมเมนต์จากสัปดาห์ที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้นะครับอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์ไว้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับแล้วถ้ากดกระดิ่งให้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าสัปดาห์นี้มันมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างไปข่าวแรกเลยนะครับกับ Ragnarok Labyrinth นะครับผมที่เราเคยลงข่าวไว้ว่ามันเปิดในต่างประเทศใช่ไหมครับแต่มีภาษาไทยนะตอนนี้นะครับเปิดให้ลงทะเบียนโซนไทยกับอินโดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่าลืมไปลงกันด้วยนะครับแว่วๆมาว่าเกมนี้จะเปิดให้บริการในโซนไทยวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้นะครับผมซึ่งเกมนี้นะครับก็เป็นเกมแนว Idle นั่นเองนะครับอย่างที่เราเคยบอกไปนะถ้าเกิดว่าใครชอบเล่นแนวนี้นะครับเดี๋ยวรอได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวออกมาให้ดูด้วยว่าเกมนี้มันเป็นอย่างไรนะครับอ่าส่วนอันนี้ก็เป็นภาพ gameplay นะครับที่เราไปหามาได้นะครับผมตัวเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับปล่อยให้ตัวละครเรา auto ตีไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็คอยกลับมาเช็คของอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าระบบอื่นๆมันมีเยอะนะเดี๋ยวรอดูตัวเต็มๆตอนเล่นอีกทีแล้วกันครับข่าวต่อมานะครับผมที่เราเคยบอกไว้ว่า Icarus Online นะครับจะกลับมาเปิดให้บริการภายในปีนี้ใช่ไหมครับตอนนี้เขาเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วนะครับผมอันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับโดย Godlike Game นะครับก็อย่าลืมนะครับถ้าใครอยากจะเล่นก็สามารถที่จะไปลงทะเบียนล่วงหน้าได้เลยนะครับข่าวต่อมานะครับอีกหนึ่งเกมฟอร์มยักษ์นะฮะโอ้โหจะสิ้นปีแล้วเกมฟอร์มยักษ์มันเปิดกันเยอะจริงๆเลยนะเล่นกันไม่หวั่นไม่ไหวเลยแล้วเป็น mmorpg ทั้งนั้นเลยนะครับอีกหนึ่งเกมก็คือ A3 Still Alive นะครับหรือว่า เอ ทรี Still Alive นะครับเป็นเกมอ่าเขาโฆษณาตัวเองว่าเป็น mmorpg นะครับผสม Battle Royale นะครับผมก็คือง่ายๆว่าเป็นเกม mmorpg นี่แหละที่มีการตะลุมบอลปะทะกันพอสมควรเลยนะครับผมตอนนี้ก็เปิดให้ดาวน์โหลดล่วงหน้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งในปัจจุบันณตอนนี้นะครับเขาได้เปิดให้บริการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับชนกับ Cabal M เลยทีเดียวนะครับผมคือจริงๆแล้ว A3 ประกาศมาก่อนแหละครับผมแต่สุดท้าย Cabal M ก็มาเปิดวันเดียวกันเลยนะครับทำให้คนที่จะเล่นสองเกมเนี่ยคงต้องเลือกกันแล้วแหละครับว่าจะไปเล่นเกมไหนกันนะครับถ้าใครชอบสายภาพอลังแบบว่าระบบใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็ไปที่ A สาม นะครับแต่ถ้าใครชอบความคลาสสิกชอบแบบว่าเอ้ยอยากจะย้อนกลับไปเล่นเหมือนตอนที่เราเล่น Cabal อะไรอย่างงี้ก็ไป Cabal M ครับอันนี้คือมันแบ่งกลุ่มลูกค้ากันค่อนข้างชัดเจนนะถึงแม้ว่าจะเป็น mmorpg เหมือนกันก็ตามนะครับยังไงถ้าใครสนใจก็ไปเล่นกันได้นะครับอ่าแล้วก็ต้องแถมนิดนึงนะครับเกมนี้เนี่ยคะแนนหรือว่าอันดับในเกาหลีของเขาเนี่ยสูงมากๆเลยนะครับสำหรับเกมนี้ถือว่าได้รับความนิยมในเกาหลีเนี่ยพอสมควรเลยทีเดียวก็มาดูกันว่าจะถูกใจคนไทยเราแค่ไหนนะครับอ่าแล้วก็ข่าวใหญ่จากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ Cabal Mobile ครับตอนนี้เปิดให้บริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับณปัจจุบันที่ผมอัดคลิปอยู่นี้ก็เปิดมาได้ สาม วันแล้วนะครับก็ถือว่ากระแสหนาแน่นเลยทีเดียวเซิร์ฟเต็มกันชนิดที่ว่าไม่รู้จะไปเข้าเซิร์ฟไหนกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็คนที่เข้าไปก็มีบ่นว่าเออมีการเด้งหลุดอยู่พอสมควรนะครับผมก็สามารถเล่นบน emulator บนคอมก็ได้หรือจะเล่นบนมือถือก็ได้ตัวนี้เขาไม่ได้จำกัดไว้นะครับตรงนี้ก็ลองไปดูแล้วกันนะครับผมซึ่งเราก็มี live stream เกมนี้อยู่ด้วยนะครับบอกเลยว่า Cabal นี่ช่องเราก็ไม่พลาดนะฮะเราเคยเล่น Cabal บน พี ซี มาก่อนนะครับแถมอีกนิดนึงนะครับเขาประกาศมาด้วยว่า อาจจะมีการเปิดสงครามฝ่ายนะครับวันที่ สิบหก เลยก็คือพูดง่ายว่า หนึ่ง สัปดาห์หลังจากเกมเปิดเนี่ยจะเปิดสงครามฝ่ายทันทีเลยแต่ว่าจะเป็นรอบทดสอบก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวรอบจริงก็จะเปิดตามมาในเร็วๆนี้นะครับทำให้ตอนนี้หลายๆคนเนี่ยโอ้โหรีบฟาร์มของอะไรกันหนักหน่วงมากแต่ว่าเวอร์ชัน mobile เนี่ยมันเล่นง่ายกว่า พี ซี นิดนึงครับถึงแม้ว่าจะเหมือนกันแต่ว่าเลเวลขึ้นง่ายมากเรียกได้ว่าเลเวลตันหนึ่งร้อยสามสิบเก้าเนี่ยสามารถทำได้ภายในหนึ่งวันเลยนะถ้าคุณเล่น hardcore จริงๆนะอย่างช้าก็ สามสี่ วันอะไรประมาณนี้แต่ถ้าคุณเล่นชิลๆเหมือนผมอะไรเงี้ยก็อาจจะสักอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรแบบนี้ครับผมก็ขึ้นอยู่กับความสนุกของเรานะว่าเอ้ยเราอยากจะรีบเราอยากจะเล่นชิลๆหรือว่าเอ้ยอยากจะสงครามฝ่ายแต่ถ้าคุณอยากจะสงครามเนี่ยคุณก็ต้องเร่งเลเวลแหละครับผมว่าเออเลเวลสูงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะได้มีของแรงๆไปสู้ได้นั่นเองครับก็รอดูนะครับว่าสงครามจะออกมาเป็นยังไงเซิร์ฟเวอร์จะรับไหวไหมครับและในวันเดียวกันนะครับ A สาม Still Alive ก็เปิดให้บริการเช่นกันนะครับอันนี้เป็นอีกข่าวหนึ่งเลยนะครับอ่าอย่างที่บอกนะสองเกมนี้แบ่งกลุ่มลูกค้ากันค่อนข้างชัดเจนนะครับผม Cabal เนี่ยจะเป็นสายที่แบบชอบความเป็น Cabal คลาสสิกเคยเล่นสมัยเด็กอะไรแบบนี้หรือว่าคนใหม่ที่อยากไปเล่นเพราะว่าระบบเกมมันเข้าใจง่ายเนาะมันเป็นเกมเก่ามีไกด์มีอะไรอยู่เต็มไปหมดเลยซึ่งไกด์ต่างๆของ Cabal เนี่ยลืมบอกไปว่าสามารถไปดูในช่องเราได้นะครับไกด์ พี ซี เนี่ยใช้ในไกด์ Cabal M เนี่ยได้ทั้งเซตเลยแหละครับอ่ะทีนี้กลับมาที่ A สาม Still Alive นะครับตอนนี้ก็เปิดให้บริการไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าตัวผมเองเนี่ยไม่ได้ไปลองเล่นนะครับเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยค่อนข้างจะชอบไปทาง Cabal มากกว่าเนาะเนื่องด้วยเราเคยเล่น พี ซี มาด้วยนะครับผมก็มีน้องๆหลายๆคนที่ไปเล่นนะครับแล้วเขาก็มาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยภาพสวยอะไรใช้ได้เลยทีเดียวนะครับถ้าใครไปลองเล่นแล้วนะครับสนุกยังไงจุดเด่นยังไงข้อเสียข้อดียังไงคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะครับผมอ่ะและในวันต่อมานะครับ Cabal M ก็จัดกิจกรรมเก็บเลเวล cross platform ทันทีเลยนะครับเนื่องจากว่า อี เอ็กซ์ อี นะครับเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ Cabal M บนมือถือใช่ไหมครับแล้วก็เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ Cabal พี ซี ด้วยเพราะฉะนั้นเขาเลยจัดกิจกรรม cross platform กันนะครับโดยให้คุณนะครับไปเล่น Cabal พี ซี นะครับผมให้เลเวลถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับถ้าใครไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะให้ไปเล่นถึงหนึ่งร้อยยี่สิบคุณก็จะได้รับของรางวัลต่างๆแต่ว่าถ้าใครเป็นผู้เล่นเก่าที่มี ไอ ดี อยู่แล้วแล้วมีตัวละครเลเวลเกินหนึ่งร้อยยี่สิบคุณก็ได้อีกเซตหนึ่งนะของรางวัลมันจะไม่เหมือนกันนะครับผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าแล้วก็มีผู้เล่นปัจจุบันที่ยังเล่นอยู่ซึ่งคนที่เป็นผู้เล่นปัจจุบันจะต้องเลเวลเกินหนึ่งร้อยห้าสิบซึ่งถ้าคนเล่นมาตลอดเนี่ยมันไม่มีปัญหาหรอกครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบมันทำได้อยู่แล้วนะครับเลเวลมันไม่ได้ยากอะไรถึงแม้ว่าจะไม่ได้ง่ายเท่าเวอร์ชัน M แต่ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับของรางวัลจะมีสามเซตด้วยกันนะครับผมตรงนี้ผมเป็นผู้เล่นเก่าที่เคยเล่น พี ซี มาก่อนนะครับแล้วเลเวลเกินด้วยผมก็ได้รับของรางวัลเซตที่ผมเอารูปมาลงนี้นะครับซึ่งมันจะไม่เหมือนกันนะอย่างที่บอกก็ลองเข้าไปเช็คในลิงก์กิจกรรมกันได้เลยแหละครับส่วนถามว่าถ้าเกิดว่าเล่นใหม่แล้วมันยากขนาดไหนมันแบบว่าต้องเล่นใหม่นานไหมถึงจะหนึ่งร้อยยี่สิบก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วใช้เวลาผมให้สัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับไม่เกินนี้เพราะว่าเลเวล Cabal พี ซี เนี่ยจริงๆแล้วมันก็ง่ายไม่ได้ต่างกับ Cabal M เลยเพียงแต่ว่า Cabal M เนี่ยมันจะง่ายกว่าหน่อยเพราะว่าเกมมือถือเขาต้องทำให้มันเข้าใจง่ายกว่านิดนึงนะครับแต่โดยรวมแล้วระบบทุกอย่างเหมือนกันถ้าคุณเล่น Cabal M เป็น Cabal พี ซี เหมือนเป๊ะแค่ต้องกดเดินเองตีเองเท่านั้นเองครับอ่ะแล้วก็มาที่ข่าวสุดท้ายของวันนี้กันแล้วนะครับกับ Dark Story ครับโอ้โหสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราบอกว่าใกล้จะเปิดแล้วใช่ไหมตอนนี้นะครับเขาเปิด Close Beta เรียบร้อยแล้วนะครับที่สำคัญ Close Beta นี้ไม่รีเซ็ตข้อมูลนะครับและเปิดระบบเติมเงินทันทีเลยด้วยพูดง่ายๆว่า Close Beta นี้นะครับจะเป็น Close Beta ที่เล่นยังไงเปิดจริงมันก็ยังอยู่อย่างนั้นนะครับเพราะมันไม่รีเซ็ตข้อมูลแถมเปิดระบบเติมเงินเลยก็คือเติมตั้งแต่ตอนนี้ซื้อของอะไรเงี้ยได้เลยนั่นเองนะครับผมถือว่าเปิดเร็วใช้ได้เลยนะครับเปิดตั้งแต่วันที่สิบสองพฤศจิกายนนะครับซึ่งวันนี้นะครับมันก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละครับเปิดวันนี้พอดีเลยนะที่ผมอัดคลิปพอดีเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นให้ดูใน live stream นะถ้าใครสงสัยว่าเอ้ยเกมมันเป็นยังไงระบบมันเป็นประมาณไหนก็เดี๋ยวรอติดตาม live stream ทางช่องได้เลยครับซึ่งโดยส่วนตัวผมก็ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเหมือนกันนะตอนเด็กๆอะไรอย่างนี้นะครับก็หลายๆคนบอกว่าเป็นเกมในตำนานพอสมควรเหมือนกันนะครับกลับมาเปิดใหม่แล้วตอนนี้ก็ยังมีภาคสองเปิดอยู่ด้วยแต่อันนี้เป็นภาคแรกนะครับเขาใช้คำว่า Dark Story Origin นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นอันนี้น่าจะไม่เหมือนกับภาคสองเนาะเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูใน live stream แล้วกันแล้วก็มาถึงไฮไลท์ข่าวของสัปดาห์นี้กันนะครับผมสัปดาห์นี้ผมยกให้กับ ทั้ง Cabal M แล้วก็ A สาม Still Alive เลยนะครับเนื่องจากว่าผมไม่ได้เล่นทั้งสองเกมนะผมก็เลยไม่รู้ว่าเกมไหนมันสนุกกว่ากันนะครับแต่ผมไปเล่น Cabal M แล้วผมก็รู้สึก enjoy แล้วก็พอใจกับ Cabal M นะครับทีนี้ A สาม Still Alive เนี่ยผมคิดว่ามันก็จะต้องมีคนที่ enjoy แล้วก็พอใจกับทางฝั่ง A สาม ด้วยเช่นกันนะครับในเมื่อเกมนี้มันเปิดพร้อมกันนะครับแล้วก็ล้วนที่เป็นเกมที่คนเราชอบทั้งคู่เลยผมก็ยกให้อันดับหนึ่งให้กับสองข่าวนี้เลยละกันนะครับผมอ่าอย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าใครรู้สึกยังไงกับตัว A สาม Still Alive ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับอ่าแล้วก็มาเดิมนะครับเราจะมาอ่านคอมเมนต์ของสัปดาห์ที่แล้วกันนะครับจากต่อนะครับผมเจวีย้อมผมดำทำไมนะครับผมแหมนะครับผมอันนี้ผมจริงๆนะฮะไอ้นั่นมันวิกครับผมแหม <laughs> อ่าแล้วก็ต่อมาคุณหนูลีนะครับชอบรูปเปิดคลิปนะฮะรูปคาฟ้าใช่ไหมครับผมน่ารักนะตอนเป็นคาฟ้าอันนั้นชื่อน้องซิกกี้ครับผม <laughs> ต่อมานะครับจากคุณสัญชัยนะครับเกม Cabal เปิดตอนไหนนะครับผมก็ตอบไปแล้วนะครับก็วันที่สิบพฤศจิกายนซึ่งก็เปิดไปแล้วนั่นเองนะครับอันนี้เขาถามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะ แล้วก็ต่อมาจากคุณเอกพลนะครับเขาบอกว่าถ้า Cabal มือถือเล่นบนคอมได้แล้วเปิดได้หลายจอมันมีความยุติธรรมตรงไหนนะฮะกับผู้ที่เล่นบนมือถือแล้วก็เล่นบนคอมอันนี้เนี่ยผมเข้าใจนะเพราะว่าเกมมือถือบางเกมเขาห้ามเล่นบนคอมเลยนะแต่ว่าบางเกมก็ไม่ซีเรียสสามารถไปเปิดบน emulator เล่นบนคอมได้นะอันนี้ผมมองว่าแล้วแต่ความเข้มของอ่าตัวเกมนะครับผมอันนี้ผมก็ตอบเขาไปแล้วล่ะนะครับแล้วก็ไอ้บางทีเนี่ยที่เขากลัวเนี่ยเพราะว่าบางทีไปเปิดบนคอมมันมี macro มีโปรแกรมช่วยมีนู่นนี่นั่นสารพัดที่เราจะทำได้นะครับเขาก็อาจจะคิดว่ามันไม่ยุติธรรมกับคนเล่นมือถือหรือเปล่าอะไรแบบนี้แต่ผมคิดว่ามันอยู่ที่ความคุมเข้มของบริษัทมากกว่าครับว่าเขาจะจัดการกับคนที่เล่นบนคอมแล้วใช้โปรแกรมช่วยเล่นอย่างไรครับโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมค่อนข้างชอบนะถ้าเกมมันเล่นบนคอมได้มันจะช่วย soft แบตมือถือได้ให้เราแบบมันเสื่อมช้าลงอ่ะมือถือเนี่ยผมจะเอาไว้เล่นเฉพาะเวลาที่ออกจากบ้านเท่านั้นอะไรแบบนี้นะครับผมมองว่ามันเป็นทางเลือกครับเหมือนเพิ่มทางเลือกให้กับผู้บริโภคผมมองว่าสมัยนี้เนี่ยมันดีนะมันช่วยให้อ่าคล้ายๆกับว่าคนได้มีทางเลือกในการเล่นมากขึ้นบางคนเขาอาจจะแบบไม่เอาไม่อยากไม่อยากเล่นเล่นบนมือถืออย่างเดียวไม่อยากเล่นแต่พอมาเล่นบนคอมได้โอเคฉันเล่นอะไรประมาณนี้นะครับผมว่ามันเปิด ให้ผู้บริโภคได้เลือกมากขึ้น แล้วทางบริษัทเกมก็ชอบด้วยว่ามีผู้เล่นเพิ่มมากขึ้น ตรงนี้ก็อยู่ที่เขาแล้วล่ะครับว่าเขาจะจัดการโปรแกรมช่วยเล่นยังไงเนาะอืมประเด็นตรงนี้จะละเอียดอ่อนนิดนึงนะคือมันมีทั้งอาจจะบอกว่าผิดก็ได้จะถูกก็ได้นะครับยังไงถ้ามีใครเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะจ๊ะต่อมานะครับจากคุณ Universe นะครับผมแอบใช้บั๊กอยู่กลุ่มเดียวไม่บอกคนอื่นนะฮะอันนี้น่าจะพูดถึงเรื่องบั๊กของอ่าตัว quest ลอยกระทงของ Ragnarok ที่เราพูดถึงในสัปดาห์ที่แล้วนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เขาก็แก้ไขไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็ไม่มีการลงโทษคนที่ทำบั๊กอะไรอย่างนี้นะครับผมก็สร้างความไม่พอใจให้กับคนบางกลุ่มนะครับผมอันนี้ก็นานาจิตตังนะบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยบางคนก็อาจจะไม่ได้ต้องลงโทษอะไรอย่างนี้ก็คอมเมนต์ก็เข้ามาได้อีกแล้วนะครับผมนะต่อมานะครับจากคุณแมนนะครับผมจะปิดเซิร์ฟหนีอีกหรือเปล่า อันนี้หมายถึง Cabal หรือเปล่าครับหมายถึง Cabal M หรือเปล่าครับหรือ Cabal Cabal พี ซี ยังเปิดอยู่นะครับไม่ได้ปิดหนีไปไหนนะครับผมอ่าอันนี้ไม่แน่ใจหมายถึงเกมอะไรนะถ้าเกิดว่าสัปดาห์นี้อยากจะบอกว่าหมายถึงเกมอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ต่อมานะครับจากคุณไบเกอร์นะครับบอกว่าอีกวันเดียวนะครับจะได้เล่น Cabal M แล้วนะครับซึ่งณปัจจุบันก็อย่างที่บอกนะว่ามันเปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเขามาคอมเมนต์ก่อนวันที่เปิดนั่นเองครับผมและนี่ก็เป็นข่าวคราวทั้งหมดของสัปดาห์นี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมคิดเห็นอย่างไรนะก็คอมเมนต์เข้ามาได้หรือมีข่าวที่คุณอยากจะเสริมอะไรอย่างนี้นะครับคอมเมนต์เข้ามาได้เลยเราเปิดรับฟังทุกคอมเมนต์นะครับและจะมีการอ่านคอมเมนต์ในสัปดาห์หน้าด้วยนะสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ไว้นะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปข้อมูลดีๆแบบนี้ในอนาคตนะครับและถ้ากดกระดิ่งให้ก็ขอบคุณมากๆเลยแหละครับผมแล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ ZicKarr News สัปดาห์หน้าครับผมบ๊ายบาย